นะครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้นะฮะทริปทัวร์ออกจากโรงเรียนบ้านช่องกระทิงนะฮะ ก็ได้ นำทางเดินทางมานะฮะ จะไปดูเขื่อนศรีนครินทร์หรือว่าสันเขื่อนนะฮะตอนนี้นำทีมโดยพี่นัทนะฮะพี่นัทของเราเองนะ ครับ
หมวด
หมวดนัทครับหมวดนัท นะครับ ก็ตอนนี้ ระยะทางก็ประมาณ20 กิโลนะฮะ ดู รอบๆนะฮะ ตอนนี้เป็นเทือกเขานะฮะเป็นเทือกเขา ที่การปรับแต่ง ตอนนี้กำลังเดินทาง มุ่งหน้าแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ นี่ครับบรรยากาศนะบรรยากาศรอบนอก บรรยากาศเลยนะฮะตอนนี้นะฮะ
ดูเลยทางขึ้น
ทางขึ้นนี่ สวดยอดไปเลยลูกแพะ นี่ฮะดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะฮะ นี่ฮะ นี่ เป็นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะฮะ หน้าผาสูงชันนะฮะ ครับ นี่เรากำลังถึงแล้วนะฮะโอ้โหเห็นอยู่ลำไรนะฮะ ดูนะครับว่า ตอนนี้มันเป็นป่าทึบนะฮะ มุ่งหน้าไปนะฮะ อีกอึดใจเดียวครับ ตอนนี้เราจะมาเจอกับ ด่านหน้าด่านนะฮะแต่ไม่มีใครนะฮะรู้สึกจะหลับกันหมดแล้ว
หลับที่ไหน ง่วงจริง ง่วงจริง อยู่ไกลลูกมากมั่วเลย
นี่ฮะสันเขื่อน โอเคครับ มีทางแพร่ง สองแยกนะฮะ เราก็เลยตรงมานะฮะ เป็นเขตป่านะฮะ นี่นะโอ้โห ผู้นำทีมนะฮะ แน่นอนจริง ตอนนี้เห็นแล้วนะฮะเห็นอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆแล้วนะฮะ เห็นแล้วนะครับบรรยากาศนะบรรยากาศ นี่เป็นเขตป่าร้อนชื้นนะ มันเจออะไรดีๆนะฮะ ตอนนี้มันเป็นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะ ครับนี่กำลังโค้งกำลังเข้าโค้งนะฮะ เข้าโค้งแล้วนะครับเข้าโค้งมาแล้วนะฮะ เข้าโค้งมานะฮะตอนนี้นะ ดำเนินทางไปนะฮะ เดี๋ยวจะเจอภาพสวยมากเลยนะครับดูนะฮะ นี่เป็นท่อ นะครับแล้วก็นี่เป็นสันเขื่อนนะฮะ แน่นอนเลย นี่เราจะถึงกันแล้วนะครับ นี่ลองดูก่อนนะฮะ แน่นอนเลยนะครับตอนนี้กำลังเข้าโค้งอีกโค้งหนึ่งนะฮะ นี่ถ้าผมพารถเองผมไม่มานะครับ เพราะมันเลี้ยวรถคดเคี้ยวมากเลยนะครับตอนนี้บรรยากาศข้างล่างฮะบรรยากาศข้างล่าง
เคยขึ้นภูพานไหม
ภูพานที่
เคยไหม กาฬสินธุ์
กาฬไม่เคยไป
โอ้โหยิ่งกว่านี้ ภูพานยิ่งกว่านี้อีกขึ้นอย่างนี้ลงอย่างนี้หักศอกด้วยนะ ถึงแล้ว
นี่ฮะบรรยากาศถึงแล้วนะครับโอ้โห
ถึงแล้ว
สวดยอดไปเลยลูกแพะ นะฮะนี่สันเขื่อนนะฮะ และแล้วเราก็มาถึง เขื่อนนะครับเขื่อนนะฮะเขื่อนนะครับ นี่คือที่ทำเขื่อนนะครับดูบรรยากาศรอบนอกนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะนั่นคือข้างล่างนะฮะ ข้างล่าง บรรยากาศข้างล่างหน่อยนะฮะ น้ำเขื่อนข้างล่างนี่นะ นี่บรรยากาศรอบนอกบรรยากาศรอบนอก และแล้วนะครับและแล้วเราก็มา ถึงจุดสวดยอดแล้วนะฮะ จุดสวดยอดของเขื่อนนะฮะ เราเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้กำลังเดินทางมา นี่ฮะ เขาห้ามเลี้ยวมั้งพี่
อ้าวตาย ช่วยไม่ได้ มองลืมมองป้าย
ไม่เป็นไรฮะ
ลืมมองป้ายโทษทีโทษที
ตอนนี้นะฮะเรามาถึงทริปทัวร์แล้วนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงค่าย ไม่ใช่ฮะร้านค้า
โทษทีโทษ
ครับผมตอนนี้กำลังถึงมานะฮะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะฮะ ตอนนี้เรา มีคณะเรากำลังจอดอยู่นะฮะ และแล้วเราก็มาถึงที่นี่จนได้นะครับ นี่ครับต้องสัมภาษณ์ คนนำทางก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่กำลังเดินตามนะฮะ โอเคเลยครับ อันนี้คือร้านค้านะฮะร้านค้าชมรมผู้เขื่อนศรีนครินทร์นะฮะ นี่ครับบรรยากาศ รอบนอกนะฮะ อันนี้ทีมงานนะทีมงานที่มาด้วยนะ
โอ๊ยไม่สบาย
เอ้ยน้องครับ มีความรู้สึกยังไงฮะจากการที่มาเขื่อนศรีนครินทร์ฮะ
ดีใจค่ะดีใจมาก
โอ้ดีใจมากๆเลยใช่ไหมครับโอ้โหแน่นอนเลยฮะ
เคยผ่านยังไม่เคยแวะเลย
เหรอครับ นะฮะ เราต้องถามคนสวยคนหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ฮะ ได้
เฉย
เฉยๆอะฮะไม่ตื่นเต้นเลยเหรอครับ
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นก็เต้นสิคะ
ไม่เต้นดีกว่า
นะฮะ ตอนนี้นะฮะบรรยากาศรอบนอก ดูนะฮะว่าเป็นไงบ้างนะฮะ นี่กำลังเดินทางมาอีกคนนึงแล้วนะฮะกำลังเดินทางมานะฮะ สองคู่ดูโอนะฮะ เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์
ขณะนี้นะคะเรามาถึงที่เขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเราจะมาเพื่อ
นี่
อะไรไม่รู้ค่ะ
โอเคครับ
แค่นี้ค่ะ จบข่าวค่ะ
โอเคโอ้โห นี่ การรายงานข่าวที่ดีมากเลยนะฮะ
เราจะมาเพื่อ
เขาไม่มีเหตุผลในการมาครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเรามายังไง คะ แค่นี้แหละ
และ นี่นะฮะนี่ มีคนหนึ่งเดินมาแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โหแน่นอนจริง
หมายเลขหนึ่งนะ
โอเคครับผมผ่านไปแล้วนะฮะ เอาครับ กำลังเดินมาอีกหนึ่งคนนะฮะ มีความรู้สึกยังไงบ้างในการมาครั้งนี้ครับ
มีความสุขมากสนุกมาก
โอ้โหเต็มหน้าเลยครับ
หนูชื่อนุชค่ะ
ครับผมโอเคครับผ่านมาอีกหนึ่งคนนะฮะ
ไม่ทำแล้วใหม่
แล้วต่อไปกำลังเดินมานะฮะ สองสาวกับหนึ่งหนุ่มนะฮะ เป็นไงบ้างครับบรรยากาศนะฮะ
เหนื่อยครับ
เอาโอ้โหเหนื่อยมากๆเลยใช่ไหมโอ้ผ่านไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคนนะฮะ ดูนะครับคนทำหน้าเหมือนหวักวัดนะฮะเป็นไงบ้างฮะ มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ อ๋อตื่นเต้นโอ้โหเอ้ยมีคนหนึ่งฮะมีคนหนึ่ง
ครับ
อ่าฮะมีความรู้สึกยังไงบ้างฮะ ดีไหมฮะดีไหมฮะ
ดีครับที่ได้มา
ดีใช่ไหมฮะตื่นหรือยังฮะตื่นหรือยังฮะอ๋อตื่นแล้วใช่ไหมครับโอเคครับโอเคฮะเชิญครับเชิญผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งคนนะฮะ
ตื่นนะครับตื่นเต้นนะครับไม่เคยเจอเขื่อนใหญ่อย่างนี้ครับ ขอตัวนะครับ
ครับครับครับ นี่นะฮะปัตตานีฮิญาบนะฮะจำ <laughs> นี่ฮะ ตอนนี้กำลังจะหยุดพักก่อนนะฮะนี่หน้าตาท่าทางจะไม่ดีแล้วนะฮะ นี่ทีมงานกำลังเข้ามาอีกหนึ่งคน ทีมงานกำลังเข้ามานะครับ จะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะฮะเราก็ต้องไปถามกันก่อนนะฮะ ตอนนี้กำลังลงจากรถนะครับตอนนี้นะฮะ กำลังลงจากรถนะฮะ นี่นะฮะ นี่ครับกำลังลงจากรถอีกแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างฮะความรู้สึกนะในการมาเที่ยวในครั้งนี้ฮะ
อ๋อดีค่ะดีดี
ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ค่ะแต่ยังไม่ลองชิมปลาปลาอร่อยไหมคะ
ครับผม อันนี้ต้องถามเจ้าของพื้นที่แล้วนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างใช่ครับใช่ฮะ
อ๋อไม่ใช่ของพื้นที่เหรอคะ อ้าวแล้วคุณมาจากไหนอะคะ
ผมมาจากที่แดนไกลฮะ
พี่หวัดดี
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้ไงเนี่ย
มีความรู้สึกยังไงบ้างฮะในการมาเที่ยวครั้งนี้ฮะ
ตื่นเต้นมากเลยเจอพี่เนี่ย
โอ้โหสุดยอดถั่วต้มไหม
ถั่วต้ม
ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะ
โอ้โหครับผมโอเคครับเชิญครับเชิญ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 ฮะ นะฮะนี่บรรยากาศรอบๆนอกๆนะฮะ
อารมณ์ไม่ดีร้อน
โอเคครับก็ขอรายงานข่าวเพียงแค่นี้นะครับพอดี memory มันเต็ม